ขณะนี้ เวลาประมาณเกือบสามทุ่มนะครับ ภารกิจส่งเสบียง โดยเซอร์ไพรส์นะครับ ไม่บอก ไป ภารกิจที่หนึ่งนะครับ เราจะส่ง ซัพพลายเออร์ของเรานะครับเขาเรียกซัพพลายเออร์ดีไหมเนี่ย ส่งหน่วยของเรานะครับ เข้าไปโจรกรรม น้ำนะครับ สไปรท์นะครับ ถ้าไม่ได้ก็เป๊ปซี่นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็โค้กนะครับ
เอาได้ให้ได้สักอย่างหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวส่งไปนะครับ เรามาที่นี่ก่อนนะครับ ที่ที่ไม่เคยปิดแต่บางที่ก็หลายปิดนะครับ เราก็ลุ้นไปนะครับว่าจะมีน้ำไหม
น้ำอัดลมไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
ไม่มีนะครับแม่เซเว่นสาขา สีลมซอยแปดนะครับไอ้สาทรซอยแปดนะครับ
สาทรซอย
ไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะครับ
เหลือแต่ความว่างเปล่า
อ่า เดี๋ยวเราจะ ไปต่อนะครับ สาขาสองนะครับ สาขาอื้อจือเหลียง สาขาอื้อจือเหลียงนะครับ เราจะส่ง เข้าไปนะครับ คาดว่าน่าจะได้กินนะ ถ้ามีบุญ <laughs> ออกมามือเปล่านะครับ
เขียนแปะป้ายเลยว่าหมด
<laughs> แสดงว่ายังไม่มีบุญ ทะแดน ตอนนี้เราอยู่ที่ เขาเรียกอะไรดีล่ะ สยามสแควร์นะครับ เราพบเป้าหมาย แล้วเราก็ส่ง คนซ้อนของผมไป survey นะครับว่า ได้ของที่ต้องการไหม มีวี่แววครับ มีวี่แววข่าวดี นับว่าพี่กุ๊กยังมีบุญนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าแม่ค้า ขอบอกครับแม่ค้าหน้าตาดูดีนะฮะ ไม่รู้ว่าแม่ค้าจะ ใจร้ายขึ้นราคาสไปซ์จากกระป๋องละสิบห้าบาทเป็นกระป๋องละสิบแปดบาทหรือยี่สิบบาทหรือเปล่านะครับ ถือมาแล้วครับถือมาแล้วสมบัติล้ำค่า ทัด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  ทัดทัดทัด
ได้แล้วหกกระป๋องหมดแล้วไม่มีแล้วเหลือแค่นี้
แล้ว
หายากมาก
แล้ว
โค้กไม่มีนะคะที่ตั้งโชว์ไว้น่ะ
โดน โดนขึ้นราคาไหมครับ
ร้อยหกกระป๋องร้อยค่ะ
หกกระป๋องร้อยก็โอเค รู้สึกจะขึ้นราคานะ
ขึ้น
อืมโอเค ตอนนี้ โค้กหกกระป๋องนะครับอยู่ในถุงกันน้ำ หวังว่าคงได้กินเร็วๆนี้นะครับ mission ต่อไปครับ เอ่อน่าจะเป็นน้ำตก
น้ำตก
กับลาบนะครับ
ลาบ
ไปครับ
ค่ะ
mission ต่อไป ตอนนี้อยู่แยกรัชดานะครับเหลือเวลาประมาณ หกสิบกว่าวิ ทีเดียว ทุกอย่างอย่างเรียบร้อยถนนยังแห้งนะครับตอนนี้ แต่คาดว่าเร็วๆนี้นะครับ coming soon นะฮะ ยังแห้ง อะอะ ปั๊ม ภารกิจต่อมานะครับหลังจากหาสไปได้แล้วเราก็ มาร้านนี้เลยนะครับเจ้าเก่า ภารกิจอันนี้คือน้ำตกหมูลาบหมูและคอหมูย่าง ข้าวเหนียวหนึ่งห่อน่าจะพอนะอย่ากินแป้งเยอะเลยพี่มันไม่ดีหลังจากรอนะครับก็ให้ คนซ้อมผมเดินไปซื้อของมาอีกเพิ่มนะครับเป็น เอ็ม เจ็ดเก้า เอ้ยไม่ใช่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สำหรับคนที่ไม่อึดนะครับ แล้ว เขาก็บอกว่า มินิมาร์ทข้างหน้านะครับน้ำเพียบนะครับ โค้กเพียบนะครับอ่าถ้าท่านใดผ่านมาก็มาซื้อได้นะครับพี่กุ๊กก็มาซื้อได้นะครับ โค้กเพียบเลย ยังรออยู่นะครับ ลูกค้าไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวคงได้กิน ทะแลนย้อนแสงนิดหน่อย้
ได้แล ว
ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ของทั้งหมด
ใส่เป้
เก็บใส่ไดแบ็กนะครับจะได้ไม่เปียกนะครับ เสร็จแล้วงานนี้แล้วก็ ไดแบ็กผมก็คงจะเหม็นนะครับ
น้ำตกหมู เนาะ
มี เอ็ม ร้อยห้าสิบ ซื้อไม่เยอะนะครับ เพราะว่า เอ็ม ร้อยห้าสิบ ยังหาได้ง่าย
อืม
อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว
กินไม่หมด
อันนี้ อันนี้น้ำตัวเอง เก็บไปด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวก็จะ ครับ มา โอเค เดี๋ยว เสบียงพร้อมละ ที่เหลือก็วัดใจเอาข้างหน้า ลุย
แปดสิบเซนเลยเหรอ
ตอนนี้อยู่แยกสุทธิสารนะครับ เขาบังคับให้เลี้ยวขวานะครับ ก็จะเลี้ยวขวาเอาซอยสี่สิบแปด เพราะว่าข้างหน้าคงไม่ไหว โอเค ไฟเขียวแล้ว ขณะนี้เราอยู่ซอยออกจากซอยสี่สิบแปดมานะครับ สภาพถนนลาดพร้าวเงียบ
กริบ
อ่า ข้างหน้านี่ เดี๋ยวก็รู้กันนะครับ เจ๊ตอนนี้เรามาประมาณ เราจะผ่านไปนะครับ บริเวณนี้ใกล้แยกภาวนานะครับ เรากำลังดูว่าเราจะลุยไปได้ขนาดไหน แต่คิดว่าน่าจะไหวนะ ดูจากน้ำแล้ว อืม อืม หวังว่าข้างหน้าคงจะไม่ลึกเกิน อ่ะ มีมอเตอร์ไซค์โดยสารมา
แสดงว่ารอด
แหม เขาเพิ่งออกจากซอยหรือเปล่าไม่รู้นะ น้ำข้างหน้าน่าจะลึกไม่เกินแปดสิบเซน น่าจะไหว โอเค เดี๋ยวลองเทสดูนะครับ ถ้าไม่ไหวก็ตีกลับ
อันนี้
ตอนนี้เลย สามห้าทับหนึ่งแล้วน้ำปริมาณเท่ากับครึ่งล้อหน้า แต่ถ้ารถเก๋งมันมา
คลื่นก็เยอะ
เงียบ
มันมาแล้ว เบาหน่อยเซ
เอาเลยพี่
ไม่ เบาหน่อยก็ไม่ได้
ถ่ายไว้ป่ะ
ทาย
กำลังด่าเลย
อ๋อ
พร้อมเลยพี่
แทนที่จะเบาให้เราหน่อย นี่ซอยอะไรละ
ประมาณเท่าไหร่
อืม
น้ำอะพอไหวครับ แต่ถ้าเจอคลื่นนะแล้วเนื่องจากว่าคนแถวนี้ยังไม่ชินกับน้ำท่วมนะครับ
ไม่ไหว
เลยขับรถแบบ
แรงมาก
แรงมาก
เจอคลื่นทีกับลม
น้ำตรงระหว่างซอย สามเก้าสามห้าบอกน้ำน้ำน้อยนะครับ น้ำน้อยแล้ว
อืม
แต่คาดว่าข้างหน้าก็
ลึกเหมือนกัน
เฮ้ยอยู่ทางตรงไหนได้บ้างเนี่ย
เราเราสวนเลนไม่ได้เหรอ
อ่าถ้าสวนเลนเหรอ
ไม่งั้น อืมเนี่ยเราสวนเลนตรงเนี้ย
เดี๋ยว
ปิดก่อน
อะดะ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 
ทำอะไร
เห็นเป้าหมายแล้วนะครับ รู้สึกดีใจมากที่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันนี้มา ตกลงมันเป็นฟุตบาทหรือเปล่า
ไม่ใช่ ใช่ปะ
ฟุตบาทฟุตบาทหรือไม่
เมื่อกี้มันเป็นทางกลับรถนี่นา
มองไม่ค่อยเห็นนะครับเดี๋ยวลองเหยียบเหยียบเทียบเทียบดู ฟุตบาทคนจะต้อง โอเคฟุตบาท
เป็นทาง ฮะ
ฟุตบาท บาท เกิน จริงๆก็ฟุตบาทแค่นี้ก็ไม่ได้หวั่นนะ
ตึก
แทมทำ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 นานๆนะครับจะได้ขับรถย้อนเลนถนนลาดพร้าวนะครับ
<laughs> ไม่มี ปกติไม่เคยทำ
ปกติทำไม่ได้นะครับอ่าดูน้ำปริมาณน้ำหน้าซอยนะครับ
เมื่อกี้อันนี้ข้อเท้า
หัวเข่าครับหัวเข่าหัวเข่า
โหในซอยหรือ
หัวเข่า
นี่ลาดพร้าวซอยอะไร สามสิบเอ็ดค่ะ เห็นไหมเนี่ย
ครับก่อนเลยครับ
โหครึ่งตัวน่ะพี่ขุน โหคนตัวเตี้ย
เข้ามาในซอย
ตอนนี้เข้าซอยลาดพร้าวสามสิบเอ็ดแล้วค่ะ หวังว่า มันจะไม่ลึก
เอ่อเมื่อกี้ขับมาเนี่ยโดนมองนะครับเพราะว่า
<laughs>
แม่งบ้ามากครับขับรถมาเส้นนี้ตอนนี้
ใช่ เพื่อพี่กุ๊ก <laughs>
สำหรับสำหรับพี่กุ๊กเนี่ยยังพอไหวนะครับถ้าพี่เก่งอยู่บ้านตัวเองแล้วบอกให้ไปเนี่ยคงไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
นี่ <laughs>
เฮ้ยแม่งเหมือนเรือเลยเว้ย
ฮะ
อย่างกันเรือ
นี่มันมิดถึงไหนแล้วเนี่ย มันลึกขึ้นเรื่อยๆไหม
ขอบอกว่าซอยบ้านพี่น้ำประมาณแปดสิบเซนนะครับ เอาเรื่องอยู่ครับ
ถึงเหรอ
ถึงแล้วครับเนี่ยแปดสิบเซนแล้วครับ ท่วมล้อหน้าผมแล้ว
น่ากลัวจัง ว่าพี่กุ๊กอยู่ลึกมะ
อ่าจะถึงละ
ขวาหรือซ้ายอะ
ขวา
ขยะเยอะมาก
อ่า ปัญหาที่สองตอนนี้ที่ผมกลัวคือ กดออนแล้วจะโดนไฟดูดไหมเนี่ย
อืม หลังนี้ปะ คับคลายคับคา
เอาโทรศัพท์
อืม
ไปก่อนดิ
แกต้องคิดแน่เลยว่ามีใครมาบ้าน
พี่กุ้งสวัสดีพี่
ปิดแล้วนะ หาแล้ว
อันนี้
<laughs>
ซอยสุทธิพรครับ ลาบน้ำตก
จริงดิ
จริง
จริงพี่ ไปซื้อมาให้
อันนี้
เอ็มร้อยห้าสิบ <laughs> สไปซ์
จะบอกว่า จะบอกว่าพรุ่งนี้จะไปแมคโครแล้ว โอ้โหเจ้า จะไปมาให้กินอ่ะ โอ้โห
หายากมากเลยพี่
เดี๋ยวพาไปอาบน้ำ
อาบแล้ว
<laughs> ปิดแล้วนะ
โอ้ถ่ายวิดีโอเหรอครับ
ค่ะ
อายนะเนี่ย
เยี่ยมผู้ประสบภัยครับ
<laughs>
ระดับน้ำก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
เท่าไหร่ชิวๆที่นี่
เขาว่า
เนี่ย
แท็กเตอร์สองคันสีดำคันสีเขียวคัน
อือ น้ำเคยเจอ ก็วิ่งเข้ามาได้ เสร็จภารกิจกันลาดพร้าว 31แล้วนะครับเดี๋ยวเดินทางกลับ สิบล้อมาแล้วไปเถอะ
คลื่นแรงมาก